ถ้าใครติดตามช่องลุงแมวมานะครับ จะเห็นว่าหนึ่งในปัญหาที่ลุงแมวพยายามแก้อยู่ตลอดเนี่ย ก็คือตัวหน้าจอนะเราเล่นเกมอย่าง Nintendo Switch สอง นะครับ Switch หนึ่ง หรือว่า อาร์ โอ จี Ally Ally X นะครับ หรือว่า Xbox Ally หรือว่า Steam Deck สิ่งที่ชอบมากๆนะครับ คืออำนาจของการพกพาเล่นบนที่นอนได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยด้วยอายุที่มากขึ้นเรื่อยๆนะ ก็รู้สึกว่าหน้าจอ เจ็ด นิ้วหรือแม้แต่ แปด นิ้วเนี่ยบางทีมันก็อ่านซับไตเติลไม่สะใจ ถ้าได้หน้าจอใหญ่ขึ้นก็คงดีนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดเราไปเล่นจอทีวีใหญ่ๆนะครับ ต่อให้เป็นโปรเจคเตอร์อ่ะมันก็มีหลายอย่าง ถ้าเป็นตัวจอทีวีเองนะครับ ถ้ามันไม่ได้ใหญ่มากพอเนี่ย มันก็เห็นภาพอื่น แต่ว่าซับไตเติลมันจะตัวเล็กเพราะเรานั่งไกลเนอะ แต่ถ้าเราเล่นโปรเจคเตอร์นะครับ ปัญหาของมันคือบางทีเราก็เวียนหัวนะมันใหญ่เกินไป เรื่องมากขนาดนี้ แต่ว่านี่เป็นปัญหาจริงๆนะ แล้วลุงแมวก็ค้นพบอีกหนึ่ง solution นะครับ นั่นก็คือการซื้อตัวจอพกพามาใช้ แต่ปัญหาของจอพกพาเนี่ย มันไม่มีแบตเตอรี่ในตัว แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแท็บเล็ตนะครับ ซึ่งจริงลุงแมวก็มีอยู่หลายอันนะ แต่ว่าแท็บเล็ตภาพดีอะไรดีหมดเลยนะ ปัญหาเดียวกันนะครับ มันต่อเครื่องเล่นเกมไม่ได้ หรือว่าถ้าเกิดต่อได้เนี่ย มันก็ต้องใช้พวก Capture Card นะครับ ซึ่งลุงแมวก็จะมีความกังวลมันจะ lag หรือเปล่า แต่แล้วฟ้าก็ประทานมานะครับ ลุงแมวไปเห็นตัวนี้นะ Skyworth นะครับ Portable ที วี จริงๆก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็เล็งไว้หลายตัวนะ ทั้งรุ่นที่แบบมีติดล้อนะครับ เป็น สี่ เค ด้วยหน้าจอจะใหญ่กว่านี้นะ เป็น สามสิบสอง นิ้ว touch screen ด้วยนะครับ มีหลายรุ่นเลยนะ แต่ว่าราคามันทะยานไปประมาณหนึ่งก็รู้สึกว่าถ้าเกิดซื้อมาเนี่ยหูยานแน่นอน แล้วพอมาเจอตัวนี้นะครับ สเปคมันก็อาจจะไม่ได้ดีสุดๆ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี รู้ไหมเข้าใจว่ามี เอช ดี อาร์ ด้วยนะ เวลาต่อ Nintendo Switch สอง เนี่ยเขาบอกว่ามี เอช ดี อาร์ ด้วย มี เอ แอล แอล เอ็ม ด้วยนะครับ ผมสามารถเล่นเกม คือมี game mode ด้วยว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันเป็นทีวีมีแบตเตอรี่ในตัวใช้ได้ สาม ชั่วโมงเนอะ แล้วก็เป็น Google ที วี นะครับ สามารถโหลดแอปต่างๆ ที่เราใช้บนทีวีของเราได้ ซึ่งลุงแมวก็ถือว่าโอเค อาจจะเอามาเล่นเกมได้ฟินๆอยู่นะครับ ก็เลยลองสั่งมาใช้ดูนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าประทับใจมากทีเดียวนะ ที่เปรียบเทียบกับตัว Nintendo Switch สอง ทุกอย่างโอเคหมดนะครับ แต่ว่าตาคนแก่นะก็อยากจะเล่นเกมบนที่นอนสบายๆนะครับ อยากได้จอใหญ่กว่า แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ฟินมากเลยใช้มาหลายคืนแล้วนะ จอ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ถ้าเกิดเรานั่งใกล้ๆ สักประมาณไม่เกิน หกสิบถึงเก้าสิบ เซนเนี่ยลุงแมวว่าได้อยู่ แล้วก็ถึงแม้ว่าจออาจจะไม่ได้สุดยอดมากนะ แต่ว่าเอามาเล่นเกมแนว Nintendo Switch เนี่ยได้เลยครับ กราฟิก หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี หกสิบ เอฟ พี เอส ออกการ์ตูนการ์ตูนหน่อย ใครมีปัญหาเหมือนกันนะครับ ลองไปส่องดูเด้อ